อ่ะวันนี้เราจะมาดูกลไกการยกคลัตช์กันนะครับ NSX นะครับ125หรือว่าที่เป็น Honda นะครับ ที่เป็นพวกคลัตช์มือนะครับนี่นะครับกลไกมันนี่ครับนี่ครับดูฝั่งนี้ก่อนนะครับนี่ เวลาเรากำคลัตช์นะครับหรือว่าบีบคลัตช์นะครับดูนะครับ มันจะมาในลักษณะนี้นะครับอ่ะแล้วมาดูกลไกข้างในนะ ครับ นะครับ นี่นะครับ กลไกข้างในมันแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับนี่ เวลาเรากำคลัตช์นะครับนี่มันจะดันออกมานะครับ เวลาเราปล่อยคลัตช์มันก็จะดันกลับคืนนะครับ แต่ตัวนี้มันต้องมีตัวกดนะนี่ ดันขึ้น กดลง กำคลัตช์นะครับ ปล่อยคลัตช์นะครับแค่นี้เองนะครับกลไกของมัน
โอ้ย แยกกันอยู่เลย
กลไกการกดคลัตช์นะครับ